อ่ากราบสวัสดีครับ ก็ตามหัวข้อครับ นาน ตาลาผมเยอะจังเลย อ่า เราจะมาเปลี่ยน control ใหม่ ซึ่งผมบอกแล้วว่าเมื่อวานโมดูลตัวนี้มันมานะ โมดูลปรับรอบ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ารองรับกระแส ห้า แอมป์ ซึ่ง สาม แอมป์ก็ ผมว่าเหลือ เพราะว่าพัดลมโซลาร์เซลล์ มันกิน อ่า สอง แอมป์กว่า ตัวนี้ผมแปลงนะ นี่เห็นไหม อ่า เป็นมอเตอร์ เจ็ดเจ็ดห้า ครับ ข้างในผมแปลง คือมัน มันไม่ต้องสายอ่ะ คือมันเปิดปิดอย่างเดียว แต่ว่า อ่า ถ้าเราซื้อทุ่น ทุ่นมาจากนำเข้าจีนหรือไทยนะ ทุ่นมอเตอร์แปลงถ่านนะ ซึ่ง อ่า คุณไปหาใน Lazada คุณก็จะเจอ หรือไม่ก็ Shopee อะ Shopee นะ อ่า ซึ่งถ้าซื้อทุ่นมา มันจะแถมนี่เห็นไหม แบบนี้ ซึ่งมันก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า คุณเห็นนี่ไหม เวลาใช้นานๆแล้วมันจะเกิดความร้อนสะสมที่ตัวไดโอดครับ เมื่อเกิดความร้อนสะสม เกิดความร้อนสะสมแล้วมันก็จะเป็นยังไงนี่ครับ แล้วยิ่งมันเจอกระแสสูงๆนี่ผมบอกเลยว่าเห็นไหมครับ มัน มันไม่ไหม้ครับ เพียงแต่ว่า อ่า มันจะสิ้นเปลืองพลังงานเยอะมาก ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า การ ต่ออะไรผ่านไดโอดเนี่ย คือไดโอดเนี่ยจะเป็นตัวรองรับโหลด เขาจะใช้ไดโอดลดไฟอะครับ ซึ่งการทำงานของ ของเขาคือเอาขั้วลบเข้า ซึ่งจะเหมือนกับตัวนี้ ตัวพ่นยาฆ่าแมลง ก็เหมือนกันครับ คือสายจะมีสีอะไรแล้วแต่คุณดูแดงไว้ก่อน สีแดงเนี่ย สีแดงคือบวก บวกจะใช้ร่วมกันครับ หลักการทำงานของตัวปรับรอบ อันนี้ของอ่า ตัวยาฆ่าแมลง ไอ ถัง ถังพ่นยาฆ่าแมลงอะครับ บวกจะใช้ร่วมกันครับ แล้วก็จะมีลบ คือลบตัวเนี้ย ลบตัวเนี้ยจะเข้าลบครับ แล้วตัวเนี้ยจะออกมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์บวก กับไฟเข้าบวกก็คือเข้าขั้วบวกมันเนี่ยนะครับ อ่า
เอาเมื่อกี้ไอ้นางเข้ามาเจอป่ะ
แต่ผมว่าความคงทน มัน
น้ามาที่ไหนเนี่ย
สู้ ไอ อย่างนี้ไม่ได้ ซึ่งถามว่าถูกกว่ากันไหม ผมซื้อมาเยอะครับ ซื้อมาเยอะ ผมสั่งทีอย่างน้อยห้าตัว เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะถอดของเก่าออกก่อน ถอดของเก่าออกก่อนครับ อ่า มาดูโมดูล อันนี้โมดูลปรับรอบของ เครื่องพ่นยาฆ่าแมลง ส่วนตัวนี้เป็นโมดูลของ สั่งมาจากจีนครับ มาแกะกัน มันจะมี volume เห็นไหม volume สีแดง ตัวหมดอุ้ย น็อตครับน็อตไข volume แหมซองนี้ให้แหวนมาสองตัวเลยนะ ตัวเดียวก็บางทีไม่ใช้เลยครับแหวนรองเนี่ย นี่ครับ หลักการทำงานก็ดูเลยครับคืออ่าเนี่ยคุณดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไฟเข้า ไฟบวกไฟเอ้ยไฟลบ ไฟบวก อันนี้มอเตอร์บวกอันนี้มอเตอร์ลบ แปลว่าอะไรก็วงจรพี่จีนเขาว่าตัวนี้ก็ทำงานที่ขั้วลบนะครับ ถามว่ารู้ได้ไง อ่า คุณคุณเห็นขั้วบวกนี่ไหมขั้วบวก เนี่ยฮะขั้วบวกสองที่มาอยู่ตรงกลางเนี่ยครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยจะเป็นลบ อ่าเนี่ยฮะคุณดูนะครับ ผมจะปรับมิเตอร์ไปที่ย่าน ไอ้นี่นะ เช็คสาย โอเคนะครับ นี่ฮะ คุณดูนะครับตรงกลาง ถามว่าทำไมมาทำงานที่ขั้วลบ คุณจิ้มอ่าบวกเข้ากับบวกมอเตอร์ดูครับ เห็นไหม ร้องเลย ซึ่งหลักการทำงานมันก็เหมือนกับ เนี่ยครับเจ้าตัวนี้แหละ เหมือนกันเลย ผมว่าวงจรตัวเดียวกันด้วยแต่ว่าตัวนี้มันรองรับแอมป์น้อย หรือเท่ากันก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยคือคุณเห็นอ่า C ไหม capacitor เอ่อ capacitor เนี่ยครับ C capa ครับ คือมันใหญ่ดี รองรับไฟสามสิบห้าโวลต์ซึ่งคุณจะไปใช้ กับ ระบบมอเตอร์ยี่สิบสี่ หรือสิบสองก็ได้ โดยที่ไม่ใช่ brushless นะครับอ่ามันคุมได้เฉพาะมอเตอร์แปลงถ่านเพราะอะไรมันไฟเข้าสองเส้นไงครับ เอาล่ะ เราก็มาจับประกอบ คลายน็อตออกมากันครับ อ่า ด้านไหนเป็นไฟบวกถ้าเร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 าแหงนหน้านี้ดู เห็นไหมฮะ ด้านบวกส่วนใหญ่มันจะมีคาปาครับแค่นั้นเองครับด้านบวก นี่ฮะสายบวกอันนี้จะเป็นฐานรอง สายบวกอยู่นี่ครับสายบวก จะต่อลบก่อนอะไรเนี่ยอันเนี้ยบวกลบมอเตอร์ เนี่ยใช้สายไฟบ้านเลยครับแปลงเองครับ เนี่ยแล้วก็ ต่อมอเตอร์ก่อน ต่อมอเตอร์ก่อน อ่าตรงกลางจะเป็นบวก อ่ายาวไปผมว่าปลายสายมันยาวไปครับเวลา ใส่โมดูลพวกนี้ต้องให้สายมันพอดีครับอย่าสั้นเกินอย่ายาวเกิน เอาบวกเข้าก่อนครับ เอาง่ายๆนะตรงกลางเนี่ย คุณจะเอาบวกสลับก็ได้ครับแต่ว่าเน้นออกลบอะครับเน้นเน้นลบสองข้างเนี่ยคือข้างไหนอันนี้ลบมอเตอร์แล้วก็ต้องใส่มอเตอร์ลบตรงนี้ แล้วก็ไขให้มันแน่น เดี๋ยว ไขมือดีที่สุดครับ ไขมือแล้วก็ไขอ่าให้มันแน่นๆหน่อย อืม ดึงดูครับ ดึงดู โอเค อยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ อันนี้บวกมอเตอร์ อันนี้บวกไฟเข้า เหมือนเดิมครับ อ่า ความยาวมันประมาณ สองหรือสามเซนไม่รู้นะ ประมาณนี้ ตัด ก็ตัดให้มันยาวไว้ก่อนครับ แล้วแล้วคุณก็เสียบเข้าไปดู เสียบเข้าไปดู เสียบเข้าไปดูว่ามันพอดีไหม แต่ตรงกลางเนี่ย คือบวกเขาทำงานร่วมกันไง คุณจะใส่อะไรก่อนก็ได้ เห็นไหมฮะ คุณจะใส่อะไรก่อนก็ได้ครับ ใส่มอเตอร์ ใส่ฝั่งมอเตอร์เป็นบวก อ่า ใส่ฝั่งบวกเป็นมอเตอร์ก็ได้ เพราะว่าขั้วบวกมันทำงานร่วมกันครับ แล้วก็ไข แต่ในที่นี้คือผมจะ ต่อแบบตามเขานะ เพื่อคุณจะได้ไม่งง แต่อย่างที่บอกคือการทำวงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเนี้ย ทำงานที่ขั้วลบครับ ซึ่งจะเหมือนกับ วงจรหลายวงจร อย่างเช่นวงจร บี เอ็ม เอส วงจร โอ้ หลายวงจรอะนะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะเหลือ เห็นไหมฮะ สองฝั่งแล้ว เหลือสองฝั่งแล้ว อันนี้เป็นไฟเข้า ไฟเข้านี่ฮะ ไฟเข้านี่เรามาดูข้างหลัง ดู layer ข้างหลังครับ เห็นไหมฮะ ไฟเข้าบวก โฟกัสเบอร์ขออภัยนะครับ อันนี้มอเตอร์ครับ มอเตอร์ ฝั่งมอเตอร์ส่วนใหญ่มันจะอยู่ มันจะอยู่กับตัวเนี้ยครับเนี่ย ตัวอ่า ฝั่งออก ฝั่งมอเตอร์นี่ อ่ะ เราใส่มอเตอร์ก่อนก็ได้ ใส่มอเตอร์ ใส่มอเตอร์ เห็นไหมฮะ ฝั่งมอเตอร์ เนี่ยครับ ให้เราเสียบ เสียบให้มันสนิทนะครับ อย่าให้สายมันแลบออกมาครับ เพราะว่า อ่า เรากันเวลา อืม เวลามันขยับอะแล้วสายมันโดนกันอะ ทำให้วงจรพังได้ครับ แล้วก็ ควรดูว่าไฟมันรับได้เท่าไหร่ กระแสมัน อ่า มันคุมกระแสได้ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งบอกเลยว่ามันจะเข้า ร้อยแอมป์ สองร้อยแอมป์ก็เรื่องมันครับ แต่คือมันจ่ายได้เต็มที่สูงสุด ห้า แอมป์ สำหรับวงจรตัวนี้ นะอันนี้เราก็เหลือไฟเข้าแล้ว ก็เข้าส่วนที่เหลือ เห็นไหม ข้อดีของการเล่นระบบโซลาร์เซลล์ ดี ซี คือ อย่างน้อยคุณก็ ข้อสำคัญคือคุณต้องเน้นขั้วนะครับถ้าเล่นโมดูลพวกนี้คุณต้องเน้นขั้ว เนี่ยครับมันก็จะเป็นรูปทรงนี้ซึ่งอันนี้ไฟมอเตอร์ไปหา อันนี้ไฟบวก แล้วเรามันจะมาเช็คก่อนปิดสวิตช์ไว้ก่อนเราจะมาเช็คการทำงานเช็คยังไง คือ คือเราต้องมีไอเนี่ย อันนี้ฐานผมแพ็คเองเล่นเองโอ้ผมมีบานเลยเนี่ยผมแพ็คไว้ผมไม่ได้คุยอ่ะผมแพ็คไว้บานเลย ก็ มีแรงจ่ายไฟให้มันก่อนนะครับแรงจ่ายไฟที่อ่าไม่เกิน อืม ไม่เกินสามสิบห้าโวลต์ของเขาอะแต่คือหาง่ายๆคือหม้อแปลงโน้ตบุ๊กก็ได้นะแล้วแต่คุณจะแปลงแต่ทีเนี้ยผมจะมาลองก่อน โอเคนี่เห็นไหมไฟแดงขึ้น คุณจะเห็นพัดลม เริ่มเห็นเห็นเงาไหม เห็นไหม ตัวนี้เป็น อาร์ เอส เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งพีคมันผมบอกเลยสามแอมป์บวกครับผมใช้แคมคีบแล้ว นี่ฮะ เปิดแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะมาวัด ไฟว่ามันกินเท่าไหร่ วัดไฟเข้าครับผมจะวัดไฟเข้า
ไอ้โง่
วัดที่บวกไฟเข้า
แม่มึงยังไม่ให้กูเลยงวดนี้ แม่มึงมึงเฉยเลยอ่ะ กูยังไม่มีตังค์ใช้เลยแม่งไม่ให้เลยเงินออกมาเลยเงียบเลย เปล่าหรอกมันยังไม่ได้ให้เราแซวเองโม่ ขอไปหน่อย
นี่ฮะ กินอยู่สามร้อยฮะสามร้อยมิลลิแอม
เนี่ยขนมไอ้ วางไว้ให้
สุดที่ ตัวนี้กินอยู่สามแอมป์ครับ ถามว่าทำไมกินเยอะจัง มอเตอร์ อาร์ เอส เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ อาร์ เอส เจ็ดเจ็ดห้า นะฮะมอเตอร์ที่มันอยู่ในเครื่องตัดหญ้าครับส่วนมอเตอร์ที่มันอยู่ในสว่าน อ่า สว่านมือจีนอ่ะอันนี้มันอันนั้นจะเป็น อาร์ เอส ห้าห้าศูนย์ ครับส่วน อยู่ในตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็น อาร์ เอส สามห้าศูนย์ ครับ อ่า ไขควงมือถือจีนนะ ใช้ถ่านหนึ่งแปดหกศูนย์ก้อนเดียวซึ่งทำให้แรงกว่านี้ก็ได้ครับใส่ไปสองก้อนใส่เป็น สอง เอส เจ็ดจุดสอง โวลต์เนี่ย มันก็จะแรงปี๊ดแต่ว่าขนาดผมว่าขนาดนี้กำลังสวย โอเค อ่าหลังจากเราเช็คแล้วว่า อ่ามันทำงานปกติ โมดูลทำงานปกติ นี่นะ ตัด โอเคโมดูลทำงานปกติครับ นี่ลงแล้วลงเพราะอะไรแรงจ่ายไฟที่มันออกมาครับคือตัวเนี้ย กระแสโหลดมันน้อยแต่ถ้าแรงแรงจ่ายไฟมันเยอะวันนี้อย่างเช่นเราไปพ่วงแบตเตอรี่แบตอะไรเงี้ยมันจะแรงกว่านี้เยอะครับแล้วกระแสจะกินมากกว่านี้อันนี้คือสุดแล้ว สองแอมป์เก้าตอนนี้เหลือสองแอมป์เก้า อ่ะหลังจากได้แล้ว เรามาประกอบ ประกอบยังไงก็ เราถอดมาไงก็ใส่ไปที่เดิมครับ ถอดมาไงเราก็ใส่ไปที่เดิมแต่ก่อนใส่คุณย้ำน็อตก่อนครับย้ำ ย้ำให้แน่นครับย้ำให้แน่น ย้ำนะครับย้ำย้ำเลยนะเวลาน็อตเนี่ย ไอตัวไขเนี่ยครับไขให้แน่นไหมครับ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องอ่า สายหลุด ซึ่งเนี่ยผมบอกแล้วเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้คือเนี่ยเมื่อก่อนนี่ผมผมบอกเลยนะรุ่นมาเป็นชุดคิดอ่ะอ่าถ้าถ้าคุณอายุเยอะคุณจะจำได้ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือคุณต้องมานั่งเขียนปริ้นครับดูวงจรคือตรงนั้นน่ะมันมันสอนเราดีครับมันสอนพื้นฐานเรามาคุณจะดูวงจรว่าแล้วก็ในวงจรจะมีตัวอะไรบ้างแล้วก็จะมีวิธีวิธีอธิบายอธิบายใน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 แผงแผ่นพับของเขาว่า เป็นไอ้นี่ยังไงบางทีก็จะมาเป็นปริ้นเลยปริ้นทำสำเร็จรูปแล้วเราก็มาจับใส่ทีละตัว แล้วเราก็มานั่งบัดกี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 ไล่ดูว่าตรงไหนใส่ตรงไหนแล้วก็บัดกีแล้วก็เช็คไฟซึ่ง ชุดคิดเมื่อก่อนนี้มันเป็นนั่นนะฮะผมเล่นตรงนั้นมามันก็เลยมันเป็นพื้นฐานที่สอนสอนเราให้เรามองวงจรออกสำหรับวงจรเล็กๆพวกนี้ ก็เนี่ยครับแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วไงคือมันเป็นโมดูลเมื่อก่อนมันเป็นชุดคิดครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นโมดูลคือ คุณจะทำอะไรกับมันก็ได้อะเพียงแต่ว่าคุณหาแหล่งให้เจอแล้วคุณจะทำอะไรกับมัน แค่นั้นนะครับ เนี่ยใส่จะใส่ไฟใส่อะไรก็ได้แต่เนี่ยผมใส่ตัวปรับรอบ ซึ่ง ถามว่าทำไมก็มันดีฝ่านี่ไงครับ มันดีฝ่าเห็นไหม คุณเห็นไหมเนี่ย มันไม่ไหม้หรอกครับเพียงแต่ว่า อ่าไดโอดอะเวลากระแส เวลาช่วงมัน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 โหลดออกอะ มันลดกระแสให้ก็จริงแต่พอมันร้อนปุ๊บกระแสมันก็จะกินมากขึ้นและอย่างหนึ่งเราคุมไม่ได้เลยครับคือคุมได้คือมันจะกินเยอะ แต่พลังงานพวกนี้ถ้าเกิดเรายิ่งคุมให้มันละเอียดขึ้นผมบอกเลยว่ามันก็ประหยัดขึ้น ซึ่งเราก็ใช้ได้นานขึ้นถ้าเป็นกรณีไอตัวเมื่อคืนนะ โอเคแล้วเราก็มา เห็นไหม เนี่ยใส่แล้ว ใส่ เนี่ย แหวนก็ให้มาสองตัวเนี่ย ซึ่งตัวเดียวก็ใช้ไม่หมดแล้วครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็
ฮัลโหลป้า ฮัลโหลป้า ตอนเย็นนะ ได้เปล่า เฮ้ย กู กูบอกว่ามาสามร้อย
อ่า
เออเย็นๆกลับมาแล้วกัน
หลังจากใส่แล้วอ่ะเปิดดูอีกที
สามร้อยกูบอกไปแล้ว
โอเค ผ่าน ที่เหลือเราก็จัดสายครับ เนี่ย
นู่น
พัดลมติดผนังครับ
ตอนเย็นตอนเย็น
ตัวนี้ก็แปลงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แต่ว่าอ่าผมซื้อทุ่นมาสองตัว ก็พัดลมบ้าน อ่า เป็นทุ่น
ผมบอกว่า
มีอยู่สี่ตัวครับ
กูมาแล้วกูบอกมันแล้ว
ผมทำไว้สี่ตัวแล้วก็ซื้อซื้อพัดลมเพดานมาตัวหนึ่ง
มันก็โอนไปแล้วล่ะ
เนี่ยฮะ
หลังอ่ะมึงบอกว่ากู
แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลย เห็นไหม
กู บอกมันว่า
เนี่ย
มัน
เราใส่แล้วมีแค่นี้เองครับพัดลม
มัน นอน
ดีซี
กูบอกว่ามันนอนเย็นเย็นไปแล้ว
อ่าแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้
ก็เลยบอกตอนเย็น
อ่า ตรงนี้ปุ๊บ
มึงบอกว่าว่าเขาโมไม่ได้ใครเองโอนอ่ะ
นี่เลยครับ อ่า เดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกก่อน ให้เรามัดครับ ใช้ใช้สายไฟเป็นเนี่ย สายไฟคนจนเนี่ย เห็นไหม สายไฟปลั๊กพ่วงเนี่ย
โอนมาใหม่
หรือสายไฟอะไรที่ที่มันเหลือใช้อะครับ แต่ว่าขอให้มันนำไฟดีแล้วก็มาตรฐานหน่อย นะ แล้วก็มาดู แล้วก็มาวัด เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ถามว่าเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ฝาใส่
แล้วจะมากินข้าวไม่กินข้าวเช้า
ใส่แล้วเราดูด้วยนะครับว่า
ผมไม่อยาก
แผงมันโดนช็อตอะไรไหม
กินแบบนี้เนี่ย
ซึ่ง โอเค
ผมยังใช้ได้อยู่
ดู เนี่ยครับ
เย็น
ส่วนการใส่ทุ่นใส่อะไรผมก็ไม่ขออธิบายการทำแล้วกันนะ เพราะว่าในเว็บเขาเขามีบอกว่าการเปลี่ยนทุ่นมอเตอร์เปลี่ยนยังไง คุณก็ไปดูหาในข้อมูลใน YouTube อะครับ นะฮะ นี้เราก็เอาน็อตคา พร้อมที่จะเอาไปใช้งาน ก็นี่
ตลอด กูจะบอกให้เลยแม่ว่า
สว่านที่บอกครับเนี่ยสำหรับไขเนี่ยเวลาทำงานพวกนี้เนี่ยผมใช้สว่านนี้ก็ได้
บอกมันให้ ต้องบอกว่ากูแม่แม่นิยาบอก มันไม่ง่ายนะ ยายที่ห้าร้อยมันไป
สว่านตัวร้อยกว่าบาทผมแปลงผมเปลี่ยนถ่านเนี่ยหนึ่งแปดหกเก้าศูนย์ใหม่นะข้างในเนี่ยผมผมเล่นพลังงานพวกเนี้ยแล้วผมเลยรู้อันนี้ใช้ถ่านก้อนเดียวหนึ่งแปดหกเก้าศูนย์ก้อนเดียวครับลิเธียมไอออน เนี่ยปีฝ่าแล้วครับ ไม่ค่อยได้ใช้มันหรอกหลังๆเนี่ยค่อยเอามาใช้เพราะว่านี่ไงหัวหัวที่สั่งมาจากร้านเดียวกันเนี่ยครับเนี่ยหัว เขาบอกมันเป็นหัวฟิลิป
เมื่อวานผมพากันไป
หัวหัวดีอ่ะหัวอ่าไม่ใช่หัวดีเป็นหัวไขสกรู ก็ผมว่าถ้าเกิดเรามาใช้งานเล็กๆเนี่ยผมว่าโอเคและอย่างหนึ่งเห็นไหมมันใส่ได้ทั้งสองสองแบบคือใส่ อ่า สว่านมือถือก็ได้หรือว่าใส่สว่านไอตัวที่เห็นเมื่อวานก็ได้สว่านจีนนะครับ นี่ก็ของจีนคือเรารู้แล้วคือของพวกนี้ไม่จำเป็นต้องต้องแพงเลิศหรูอลังการครับคือ มันตรงกับความต้องการการใช้งานของเราแล้วก็ อ่าถ้าเราเล่นพวกเนี้ย พวกโซลาร์เซลล์พวกอะไรพวกเนี้ยเราจะรู้เรื่องอ่าสำคัญคือนี่แหล่งจ่ายพลังงาน
ข้าวกับข้าวก็หมดแล้ว
แหล่งจ่ายพลังงานของมัน ซึ่งแน่นอนว่า
ถูกเติม
ของใช้ของเขาทั้งหมด มันคือถ่านในนี่ทั้งนั้นเลยครับลิเธียมไอออนเนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมหาเนี่ยผมก็มาทำเนี่ยใส่เปลี่ยนเล่นเนี่ยแล้วก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพให้มันนะครับ ของพวกนี้ไม่สำอะไรไม่สำคัญเท่าแหล่งจ่ายพลังงานของทุกอย่างครับเกี่ยวกับพลังงานทดแทนพวกนี้ แหล่งพลังงานพวกนี้ครับสำคัญกับมันหมดเลย
ไม่มีตังค์เลย
โอเคครับหลังจากที่เราประกอบแล้ว ผมจะใส่ปุ่มกลับ ใส่ปุ่มกลับ แค่นี้ ผมใช้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเหรอ อันนี้ผมขี้เกียจเอาออกอ่ะ อ่ะมาลองดู นี่ปลั๊กมันนี่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนไอ้ ปลั๊กเข้ามันใหม่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มันจะมาแล้ว เอ็กซ์ ที่หกสิบครับ ปลั๊ก เอ็กซ์ ที่หกสิบ เนี่ยเนี่ยฐานกับแพ็คเล่นไว้เนี่ย อันนี้จะเป็น สาม เอส สอง พี ครับหกก้อนเห็นไหม สาม เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส แล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งอ่า หนึ่ง เอส เนี่ย มันสองก้อนเขาเรียก สอง พี ใช้อ่า บี เอ็ม เอส ยี่สิบ แอมป์ครับ บี เอ็ม เอส สาม เอส ยี่สิบ แอมป์ของลิเธียมไอออน อันนี้ครับ เอาอะไรห่อ กระป๋องน้ำดื่มไหมครับ เนี่ยผมทำเล่นไว้เต็มเลยแม้แต่มันในมอไซค์ผม อันเนี้ย เนี่ยก็ไอ้ฐานนี่แหละอยู่ในรถผมแล้วจะครบปีแล้วครับเดี๋ยวครบปีแล้วผมจะแกะออกมาให้ดูว่ามันจริงไหม
ไปมันก็มี
โอเคหลังอ่าหลังจากที่นำเสนอคลิปไปแล้วก็
เอ๊ะ
เรามาลอง
ไม่มีตังไปมันก็
ฐานต่อแล้วครับเรามาลอง
ไม่ได้ กูบอกว่าไปยังนาก็ดีใจ ไปมันไม่มีตังค์
อืม
ทำยังไง ก็จะไปแห้งมันฉันเอง
นี่ตัว โมดูลแล้วกัน เห็นไหมฮะ ถ้าเราเราเราใช้ตัวปรับแบบเนี้ยคือเราสามารถประยุกต์ใส่กับพัดลมอะไรก็ได้อะคือคุณเข้าใจไหม อันเนี้ย
เนี่ยดูในครัวเนี่ย
ถ้าเป็นพัดลมอ่าตั้งพื้นอ่ะมันเป็นแบบกดอ่ะมันก็โอเคแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณต้องมาไล่ต่ออ่ะโอเคครับคุณอาจจะใช้ อ่า แบบดึงก็ได้นะต่อตรงดึงอ่ะแต่ผมว่าอย่างเงี้ย
โอ้รู้ตัวเนี้ยงอ
work กว่า
น่ะในครัวเนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ย
อ่า โอเคครับอ่าอาจจะเป็นความรู้ได้
เลย
คือ เลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับแต่ผมว่า
รอไปก่อนนะแม่นะ
วงจรตัวละยี่สิบกว่าบาทนะ
ยายลูก
อ่าไทยก็อาจจะสามสิบกว่าบาท
ยังไม่มีตังค์ไป
แต่ผมสั่งมาจากจีนซึ่งซึ่งงบ
ไปมือเปล่าก็ไม่ไปเองเหมือนนั้นอีก
ทุนมันถูกกว่ามันก็ดีฝ่าเราใช้แบบนี้ ซึ่ง
เออ
เห็นไหมอันนี้ใช้น้อย เห็นไหมใช้น้อย
เดี๋ยววันเกิดหนูอาจจะไป
เห็นไหมใช้น้อย
ก่อน
อันนี้ใช้เยอะ
ต้องไปลองหมูกระทะเองเนี่ย
เห็นปะ เนี่ยครับระยะยาว ปัญหาตรงนี้จะไม่มีครับ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณเห็นตัวโมดูลไปแล้ว
อันตรายใจ
ขอโทษโฟกัสครับ
เหมือนกันหมด
คุณเห็นตัว